ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ที่รักหรือเปล่า
ใช่เรามาตลกเหรอ นี่เธอดูสิ ขยะในโรงเรียนแล้วเนี่ยเต็มไปหมดละ
นั่นสิเฮ้อก็พวกเราไม่ช่วยกันเก็บหรือเปล่าอ่ะ ฉันก็ทิ้งของฉันเข้าใจบ้างไหม
ฉันก็เก็บของฉันไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด มันนั่นแบคทีเรียครอบครองมือฉันไป เอาเหอะ เราเล่นกันมามากพอแล้ว ทุกคน สามสี่
ซ้ายขวาซ้าย
กราบสวัสดีพี่น้องชาวหมาดทุกคนครับสำหรับในวันนี้ทางคณะกรรมการสภานักเรียนจะมีกิจกรรมการเก็บขยะ เพื่อโรงเรียนอมาตย์พานิชนุกูลของเรา ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวหมาดทุกคนร่วมกันรักษาความสะอาดครับ ขอบคุณครับ
สภาเก็บขยะ ห้า หก สภาแยกย้าย เจ็ด เฮ้ยนีโน่
เฮ้ย เมเปิลเอ๊ะ พวกเธอไม่ไปเก็บขยะกันเหรอ
ขยะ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 
เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอก เหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออกมองตาก็เห็นข้างใน เธอรู้ใจฉันกว่าใคร เหมือนได้กล่องของขวัญวันเกิด มีความสุขแม้ไม่ได้เปิดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดหมุน ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ ลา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 เหมือนถูกสะกดด้วยเวทมนต์จากเธอ อ้อมแขนของเธอได้ทำให้คนคนนี้เหมือนเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคน
เฮ้ยนู่นนี้
เฮ้ยเปิ้ลเม เอ้ย ไม่ใช่ เมเปิ้ล
นี่นู
อืม
ถ้าพวกเราร่วมมือกัน
ร่วมมือกัน
เก้าสิบ ขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย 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 ซ้ายขวาซ้าย
ถ้าพวกเราร่วมมือกัน โรงเรียนเรา แบบนี้
สภานักเรียน เธอได้ทำให้คนคนนี้เป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอ